สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้รายการศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟัง วันนี้ผมขอนำมาบทความจากหนังสือพิมพ์แนวหน้าออนไลน์ คอลัมน์ มองอย่างไทย โดยคุณปิยะ เนตรวิเชียรมานำเสนอครับ อำนาจสูงสุดของประเทศของใครกันแน่ วันที่ 24 มิถุนายน ต้องถือว่าเป็นวันสำคัญที่สุดวันหนึ่งในประวัติศาสตร์ของชาติไทย โดยเฉพาะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2475 ซึ่งทำให้ประเทศถูกเปลี่ยนแปลงการปกครองจากระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์มาเป็นระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ประวัติศาสตร์ในเรื่องนี้อาจจะย้อนไปถึงเหตุการณ์ในรศ. 130 เมื่อมีคณะผู้ก่อการคณะหนึ่ง พยายามที่จะก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในลักษณะนี้แต่ไม่เป็นผลสำเร็จ โดยคณะผู้ก่อการถูกจับกุมทั้งหมด ซึ่งหลังจากแนวความคิดของการเปลี่ยนแปลงการปกครองนี้ก็ก่อตัวเข้มข้นขึ้นเป็นลำดับ จนเป็นเหตุการณ์ที่ตกผลึกในที่สุด คณะนายทหารผู้ก่อการรวมทั้งราษฎรที่มีแนวคิดแบบเดียวกัน ที่เรียกตัวเองว่าคณะราษฎรจำนวนประมาณ 99 คน อันประกอบไปด้วย พันเอกพระยาพหลพลพยุหเสนา พันเอกพระยาทรงสุรเดชและพันโทพระประสาทพิทยายุทธ ส่วนฝ่ายราษฎรนั้นมีนายปรีดีพนมยงค์เป็นหลัก ได้ร่วมกันกระทำการนี้ในวันดังกล่าว ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 7 โดยมีการเตรียมการล่วงหน้าในทางลับมาระยะหนึ่งแล้ว กลุ่มผู้กระทำการดังกล่าว ได้เลือกลงมือในวันที่รัชกาลที่ 7 เสด็จแปรพระราชฐานณวังไกลกังวลหัวหิน ด้วยเกรงว่าหากจะกระทำการปฏิวัติในวันที่พระองค์ยังประทับอยู่ในพระนคร อาจจะได้รับการตอบโต้สู้ตายถวายชีวิตจากบรรดาทหารฝ่ายรัฐบาลที่ยังจงรักภักดี รวมทั้งราษฎรส่วนใหญ่จำนวนมากที่ไม่เห็นด้วยกับการกระทำดังกล่าว อันอาจจะเป็นเหตุให้เกิดสงครามกลางเมืองมีผู้คนบาดเจ็บล้มตายเป็นอันมากก็เป็นได้ ในเช้ามืดของวันเปลี่ยนแปลงการปกครองนั้น นายทหารทั้งสามพร้อมกำลังจำนวนหนึ่ง ได้ตรงเข้าไปยึดกรมทหารม้าที่หนึ่งซึ่งเป็นกำลังหลักของกองทัพที่หนึ่งโดยได้สั่งให้ทหารเวรเปิดประตูกรม พร้อมกับประกาศว่า เกิดกบฏขึ้นในพระนครและเข้าไปปลุกทหารทุกคนให้ตื่นขึ้นเตรียมพร้อม ทำให้เหล่าทหารชั้นผู้น้อยและผู้ใหญ่หลงเชื่อ ระดมกำลังพลนับพันออกไปรวมตัวกันที่หน้าพระที่นั่งอนันตสมาคม บริเวณพระบรมรูปทรงม้า ขณะเดียวกัน พันเอกพระยาฤทธิอัคเนย์ซึ่งร่วมอยู่กับคณะราษฎรเช่นกัน และเป็นผู้บังคับบัญชากรมทหารปืนใหญ่ที่1รักษาพระองค์ ก็ได้ยกกำลังเข้าร่วมสมทบด้วย รวมทั้งพระเหี้ยมใจหาญ ผู้บังคับการโรงเรียนนายร้อยก็สั่งให้นักเรียนนายร้อยออกมาฝึกหัดในบริเวณลานพระราชวังดุสิตโดยไม่ทราบความจริง ทำให้มีทหารจำนวนประมาณ 2,000 นาย รวมตัวกันอยู่ที่ลานพระบรมรูปทรงม้า โดยไม่รู้ความจริงว่ากำลังจะเกิดอะไรขึ้น หลังจากนั้นจึงมีการจับกุมจอมพลสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้าบริพัตรสุขุมพันธ์ กรมพระนครสวรรค์วรพินิต ผู้ทรงได้รับการโปรดเกล้าแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งผู้สำเร็จราชการรักษาพระนคร แทนในช่วงที่พระองค์รัชกาลที่ 7 เสด็จแปรพระราชฐานรวมทั้งการจับกุมบุคคลสำคัญอื่นๆซึ่งประกอบไปด้วยเจ้านายชั้นสมเด็จเจ้าฟ้า สมเด็จกรมพระยาหม่อมเจ้าอีกหลายพระองค์ ที่ทำหน้าที่ผู้อารักขาเป็นตัวประกันทั้งสิ้นจำนวน 25 นาย เพื่อใช้เป็นข้อต่อรองด้วย ในส่วนของการตัดการสื่อสาร ซึ่งถือเป็นหัวใจสำคัญอีกประการหนึ่งของการปฏิวัติรัฐประหารนั้น เป็นหน้าที่ของนายร้อยโทประยูร ภมรมนตรีและคณะ อันได้แก่หลวงโกวิทอภัยวงศ์หรือนายควงอภัยวงศ์ นายวิลาศโอสถานนท์และนายประจวบบุญนาคได้เข้าทำการตัดสายโทรเลขกับโทรศัพท์และยังมีการนำกำลังทหารเรือโดยนายเรือเอกหลวงนิเทศเข้ายึดที่ทำการไปรษณีย์โทรเลข ทำให้กองกำลังของรัฐบาลไม่สามารถติดต่อสื่อสารกันได้การปฏิวัติสำเร็จได้อย่างรวดเร็วและนายพันเอกพระยาพหลพลพยุหเสนา ในฐานะที่อ้างว่าเป็นหัวหน้าคณะราษฎรปรากฏตัวต่อที่ชุมนุมทหาร เบื้องพระพักตร์ต่อพระบรมรูปทรงม้าและกล่าวสุนทรพจน์มีใจความโดยสรุปว่า เมื่อชาติกำลังประสบความวิปโยคเศรษฐกิจตกต่ำฝืดเคืองมีคนว่างงานมากมายมีการลดเงินเดือนข้าราชการ ขณะเดียวกันก็ยังมีการเก็บภาษีทั้งที่ราษฎรเดือดร้อนทำนาไม่ได้ประชาชนยากจนข้นแค้น ซึ่งผู้ปกครองแผ่นดินแก้ปัญหาเหล่านี้ไม่ได้ อันเป็นผลมาจากการปกครองรูปแบบเดิมที่เป็นมายาวนาน จึงถึงเวลาที่จะต้องมีการเปลี่ยนแปลงเหมือนกับประเทศต่างๆหลายแห่งทั้งในยุโรปและเอเชีย โดยจะต้องมีรัฐธรรมนูญการปกครองใหม่ ที่ให้พระมหากษัตริย์อยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญนั้นด้วย ทำให้บ้านเมืองที่กล่าวถึงนั้นมีความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าไปเป็นอย่างดี รวมทั้งความเป็นอยู่ของประชาชนก็ดีขึ้นด้วย ในตอนสายของวันนั้น นายปรีดีพนมยงค์ที่มีตำแหน่งเป็นหลวงประดิษฐ์มนูญธรรม ที่ถูกส่งไปศึกษาวิชากฎหมายที่ประเทศฝรั่งเศส เพื่อจะกลับมารับใช้ราชการ ที่นับว่าเป็นคนสำคัญในคณะราษฎร ก็ได้ดำเนินการออกคำประกาศคณะราษฎร โดยทำเป็นใบปลิวแจกจ่ายอย่างแพร่หลายสู่สาธารณชน มีใจความโดยสรุปที่ทำให้ผู้ได้อ่านเชื่อว่าคณะราษฎรที่จะจัดการปกครองโดยมีสภานั้น จะทำให้ประเทศชาติดีขึ้น เพราะไม่ใช่เป็นการปกครองโดยความคิดของใครผู้ใดผู้หนึ่ง แต่ประชาชนทุกคนจะมีส่วนร่วมในการออกความเห็น มีสิทธิเสมอภาคกัน มีอิสระเสรีภาพ ได้รับการศึกษาที่ดี มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ทำให้ประชาชนหลงเชื่อกับคำประกาศดังกล่าว ซึ่งทำให้ไม่เกิดปัญหาลุกลามต่อการปฏิวัติครั้งนี้ ในวันถัดมา พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 7 ก็ได้มีพระราชหัตถเลขาถึงคณะราษฎรว่า คณะทหารมีความปรารถนาจะเชิญให้ข้าพเจ้ากลับพระนคร เป็นกษัตริย์อยู่ใต้พระธรรมนูญการปกครองแผ่นดิน ข้าพเจ้าเห็นแก่ความเรียบร้อยของอาณาประชาราษฎร ไม่อยากให้เสียเลือดเสียเนื้อ กับทั้งเพื่อจัดการโดยละม่อมละไม ไม่ให้ขึ้นชื่อว่าได้จราจรเสียหายแก่บ้านเมือง และความจริงข้าพเจ้าก็ได้คิดอยู่แล้วที่จะเปลี่ยนแปลงตามทำนองนี้ คือมีพระเจ้าแผ่นดินตามพระธรรมนูญ จึงยอมรับที่จะช่วยเป็นตัวเชิด เพื่อให้คุมโครงการตั้งรัฐบาลให้เป็นรูปวิธีเปลี่ยนแปลง ตั้งพระธรรมนูญโดยสะดวก ในวันที่ 27 มิถุนายน พ.ศ. 2475 พระองค์จึงได้พระราชทานพระราชบัญญัติธรรมนูญการปกครองแผ่นดินสยามชั่วคราว และต่อมาในวันที่ 10 ธันวาคม พ.ศ. 2475 จึงมีการพระราชทานรัฐธรรมนูญฉบับถาวร ประเทศไทยจึงมีการปกครองในระบบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขมาตั้งแต่นั้น แต่สิ่งที่เกิดติดตามมาก็คือการแข่งแย่งเพื่อชิงอำนาจในการปกครองของรัฐบาลและนักการเมืองต่อๆกันมา ทำให้เกิดการปฏิวัติรัฐประหารต่อเนื่องมาโดยตลอด โดยช่วงระยะเวลา 90 ปีเศษนั้น มีการรัฐประหารเกิดขึ้นจำนวน 13 ครั้ง และมีรัฐธรรมนูญมาแล้ว 20 ฉบับ แต่ถึงแม้จะมีรัฐธรรมนูญมาแล้วถึง 20 ฉบับ เมื่อมีคณะรัฐบาลใหม่เกิดขึ้นเมื่อใด ก็จะมีความพยายามในการแก้ไขหรือจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เกิดขึ้น เนื่องจากรัฐธรรมนูญฉบับที่มีอยู่ก่อนหน้านั้นยังไม่เป็นที่ถูกใจของคณะรัฐบาลหรือนักการเมืองทั้งหลายที่กำลังทำหน้าที่อยู่ โดยเนื้อแท้ก็คงจะมีสาเหตุจากเนื้อหาในรัฐธรรมนูญอาจจะยังไม่เป็นที่ถูกใจในกระบวนการความคิดของนักการเมือง แต่ที่สำคัญคือไม่สมประโยชน์ต่อการที่ต้องการให้ประเทศไทยเดินไปในทิศทางที่พวกเขาทั้งหลายอยากจะได้ และเนื้อหาของรัฐธรรมนูญยังเปิดให้มีบทลงโทษนักการเมืองที่กระทำผิดอีกด้วย ซึ่งเหล่านี้น่าจะเป็นเหตุผลแห่งการมุ่งมั่นในการแก้หรือจัดทำรัฐธรรมนูญใหม่ทั้งสิ้น นักการเมืองบางคนหรือบางพรรคที่มักจะอ้างว่าเป็นตัวแทนของประชาชน ยังคงยึดโยงและเชื่อมั่นในแนวความคิดและความตั้งใจของคณะผู้นำคณะราษฎรบางคน ที่ไปศึกษาวิชากฎหมายหรือรัฐศาสตร์ในประเทศฝรั่งเศส ที่จะจัดทำรัฐธรรมนูญโดยลดบทบาทและอำนาจของพระมหากษัตริย์ลงอย่างสิ้นเชิง ซึ่งถือว่าเป็นความคิดที่เลวร้ายและเป็นการเนรคุณต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ ซึ่งถึงอย่างไรสถาบันนี้ก็ทำให้ชาติไทยยืนยงคงอยู่มาได้เป็นระยะเวลาเกือบ 800 ปีแล้ว รัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันไม่มีส่วนไหนเลยที่ทำให้อำนาจสถาบันพระมหากษัตริย์ที่จะกระทำการอันอาจเป็นภัยต่อชาติและราษฎรได้ แต่ประชาชนและนักการเมืองบางคนบางส่วนต่างหากเล่าที่พยายามอย่างยิ่งในการกระทำการที่เป็นการคุกคามต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ จึงควรแล้วหรือที่อำนาจสูงสุดควรเป็นของนักการเมือง หรือราษฎรที่มีจิตสำนึกที่ไม่ดีและไม่อาจแยกแยะความถูกผิดได้ ปิยะ เนตรวิเชียร Silapachai เดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆ มาเล่าสู่กันฟังทุกวัน สวัสดีครับ Angel 789 Realty บริษัทของคนไทยที่ประกอบการธุรกิจด้านบริการ ซื้อขายบ้าน ธุรกิจร้านค้า และทำโลนของอสังหาริมทรัพย์ในสหรัฐอเมริกา ดำเนินงานโดยคุณเอเวลินแพมลี คนไทยชาวพะเยา ซึ่งไปประสบความสำเร็จในอเมริกา ประสงค์จะให้เราบริการหรือช่วยเหลือในการจะซื้อบ้าน ซื้ออสังหาริมทรัพย์ เราเป็นคนไทยที่ไม่ลืมแผ่นดินเกิด และยินดีจะช่วยเหลือดูแล หรือให้คำปรึกษากับทุกคนในทุกๆเรื่องที่ท่านต้องการอยากจะให้เราทำให้ในสหรัฐอเมริกา สนใจติดต่อโดยตรงที่คุณเอเวลินเพมลี ตามหมายเลขโทรศัพท์ อีเมลข้างบนนี้ เรายินดีดูแลทุกท่านเสมือนเป็นครอบครัวของเรา Angel 789 Realty